สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูเดือนในรายวิชาสังคมชั้นป .หนึ่ง วันนี้นะคะเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับสินค้าและการบริการในชีวิตประจำวันของเรากันค่ะ สินค้า หมายถึงสิ่งของต่างๆที่จับต้องได้ สามารถซื้อขายได้ แลกเปลี่ยนได้ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคนั่นเองค่ะ ได้แก่ อุปกรณ์การเรียน อาหาร เครื่องดื่ม และก็เสื้อผ้าค่ะ บริการ หมายถึง สิ่งที่จับต้องไม่ได้ โดยมนุษย์เป็นผู้คิดและสร้างขึ้นมาเพื่อประโยชน์ ระหว่างผู้ต้องการบริการกับผู้ให้บริการ อย่างเช่น คุณหมอดูแลคนไข้ คนขับแท็กซี่ ดูแลผู้โดยสาร ช่างตัดผม ดูแลคนตัดผมค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้กันแค่นี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ